Hello guys, welcome to my channel Bee Reality. วันนี้นะคะก็กลับมากับหัวข้อแชร์ประสบการณ์ตอนช่วงปีหนึ่งแรกๆของบีว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะคะ ตอนเริ่มแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไง แน่นอนแหละเครียดแล้วก็กังวลมีคำถามหลายอย่างอยู่หัวมาก การเข้าหอมันต้องเตรียมตัวยังไงต้องหาหอยังไง แล้วพอเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยมันต้องมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างไหมมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนเห็นเขาบอกว่าต้องจัดตารางเรียนเองแล้วการเรียนมันต่างจากของมัธยมยังไง แล้วสุดท้ายก็คือเราจะมีเพื่อนใหม่เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะโอเคค่ะทุกคนมาเริ่มที่ด่านแรกกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของหอเนาะก่อนอื่นบีต้องบอกก่อนเลยว่าบีอยู่หอในนะคะ ซึ่งเขาไม่บังคับเนาะว่าจะอยู่หอในหรือว่าหอนอกสำหรับเด็กปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบีได้ตัดสินใจกับเพื่อนคนหนึ่งที่จบจากเรียนมัธยมเดียวกัน แต่ว่าเราเรียนคนละสาขาว่าเราจะอยู่หอใน 1 สะดวกสบาย 2 เรายังใหม่อยู่ ถ้าสมมติเราอยู่ไปแล้ว ปีหน้าเราสามารถย้ายออกได้นะคะ ถ้ามันไม่ work นั่นเองเนาะซึ่งเพื่อนคนนี้นะคะก็ไปชวนเพื่อนอีก 2 คนที่เขาไปรู้จักกันในวันสัมภาษณ์นะคะ ว่าเราจะมาอยู่ด้วยกันจะอยู่เป็นแบบห้อง 4 คนนะคะ เป็นห้องพัดลมเนาะมีเตียง 2 ชั้นอยู่ 2 เตียงนั่นเอง เราก็มีการสร้างกลุ่มวิดีโอคอลกันนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างใครจะแชร์อะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เราได้มีการโทรไปบอกเจ้าของหอว่าเราเนี่ยจับกลุ่ม 4 คนนี้อยู่ห้องหมายเลขนี้เขาก็จะมีการจดบันทึกชื่อเราลงไป แต่สำหรับใครนะคะที่มาคนเดียวแล้วอยากอยู่หอในเนี่ย ทางพี่เจ้าของหอเขาก็จะมีการเอาเราเนี่ยไปจับสุ่มอยู่กับห้องรุ่นพี่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับด่านที่2นะคะคือการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องบอกกันเลยว่าเป็นเด็กปีหนึ่งหรือว่าเด็กเฟรชชี่เนี่ยต้องได้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะมากมากถึงมากที่สุดนะทุกคน เท่าที่บีจำได้นะคะ ก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญเนาะมีการรับน้องทั้งในสาขาคณะแล้วก็มอนั่นเอง แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่บีจำขึ้นใจไปนะก็คือเป็นกิจกรรมที่เขาเนี่ยเชิญพี่ตุ๊กกี้นะคะมาที่อาคารพละเนาะเพราะแกเป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อกิจกรรมอะไรนั่นเอง วันนั้นนะคะเขาให้ใส่ชุดพิธีการแล้วมันต้องได้ใส่รองเท้าส้นสูงอะทุกคน แล้วฉันไม่ชอบเพราะมันกัดส้นตีน you know แล้วบีอะเดินจากหอในนะคะ ไปตึกคณะมนุษย์เนาะก็แยกกับ roommate อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งเราก็เอามานะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เยอะมากรถเยอะมากเลยไม่กล้าขับนะคะใครอยากรู้ไปดูที่คลิป 2 ของบีเนาะที่มีการ tie-in ที่จอดมอเตอร์ไซค์ของมมสคือเยอะจริงๆ แต่ว่าเขาก็มีรถรางบริการฟรีนะแต่เราก็ไม่กล้าขึ้นไงเราเป็นเด็กปีหนึ่งแกทั้งเขินทั้งอายทั้งแบบโง่นิดนึงรู้ป่ะก็คือแบบใหม่ๆ ยังไม่กล้าขึ้น ยังไม่รู้ว่าต้องไปลงที่ไหนต้องบอกคนขับยังไงอะไรประมาณเนี้ยฉันก็เลยตัดสินใจเดินค่ะ ก็ประมาณไกลอยู่นะ เดินจนจักแร้เปียกวันนั้นนะเอาจริงๆแต่โชคดีที่เราเดินไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนนะคะ ที่ไปรู้จักกันวันที่รายงานตัวเนาะเป็นเพื่อนในสาขาก็เลยพากันไปเข้าแถวที่ตึกคณะมนุษย์แล้วก็พากันเดินเป็นแถวเนี่ยมาที่อาคารพละนะคะ แล้วก็ไปร่วมงานฉันไปเพราะพี่ตุ๊กกี้เลยนะเว้ยฉันอยากเจอ แต่ว่าคณะมนุษย์อะได้บัตรดอยหนูนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะคอยลงมาเนี่ยคือแบบพี่ตุ๊กกี้ตัวเล็กแกเนี่ยแกตัวเล็กมากแล้วยิ่งแกแบบมันไกลไงแต่สำหรับกิจกรรมวันนั้นเพราะว่าพี่ตุ๊กกี้ก็มาพูดอะไรหลายอย่าง inspire หลายๆอย่างเล่าถึงประสบการณ์ของแกที่แกใช้ชีวิตอยู่ที่มมสอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกแบบโอเคค่ะทุกคนสำหรับด่านที่3นะคะก็คือการจัดตารางเรียนเองบวกกับการลงทะเบียนเรียนในมหาลัยมันเป็นยังไงมันต้องทำยังไงบ้างเนาะต้องบอกกันเลยว่านิสิตแต่ละคนนะคะก็จะมีรหัสมีระบบของตัวเองเนาะดังนั้นวันที่เราจะเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะเข้าไปในระบบของเรานะคะก่อนอื่นแบ่งวิชาก่อนเอกกับวิชาทั่วไป เอกคือวิชาที่อาจารย์บังคับให้เรียนในแต่ละเทอมเนาะว่าจะเรียนอะไรบ้าง แต่ละเทอมนั้นเราก็จะได้เรียนวิชาเหล่านั้น ส่วนวิชาทั่วไปก็คือเป็นวิชาทั่วไปที่เขากำหนดมาให้เราเรียนครบหน่วยกิตนะโดยที่เขาไม่กำหนดไม่บังคับว่าแต่ละเทอมคุณต้องเรียนเท่านี้เท่านี้ไม่นะคะเขาแค่กำหนดมาให้เราเรียนครบเท่านั้น 4 ปีเนี่ยเราแบ่งกันเองเลย เราจัดสรรเองเลยว่าเราจะเรียนเทอมละกี่ตัวอะไรก่อนวันลงทะเบียนเรียน เราต้องมีการร่างตารางเรียนก่อนบีก็ทักเลยค่ะไปหาเพื่อน คนที่รู้จักทักไปเลยว่าเฮ้ยแกเรียนอะไรบ้างแกลงวิชาอะไรส่งมาให้ดูหน่อยตารางเรียนของแกอะไรประมาณเนี้ยก็ส่งมาก็กะว่าจะเรียนกับเขาไงกะว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนเรียนวิชานี้เราก็จะลงเรียนกับเขาเนาะก็แรกๆอยากมีเพื่อนเรียนด้วยโอเคไหมมันก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะทีนี้วันต่อมาก็ตัดสินใจกับเพื่อนนะคะไปลงทะเบียนเรียนที่ร้านเน็ตเพราะเห็นรุ่นพี่บอกว่าอุปกรณ์ต้องพร้อมเน็ตต้องเร็วสติต้องมาในการลงทะเบียนเรียนเพราะว่ามันแข่งขันกับหลายคนกลัวว่าเราจะลงวิชาที่เราอยากลงไม่ทันเนาะเพราะเขากำหนดไงเขาจำกัดที่ทีนี้เราก็ไปลงที่ร้านเน็ตเปิดระบบประมาณ 8:30 นก็ให้ลงทะเบียนกันโหตอนนั้นคือใจสั่นมากทุกคนคือแบบสติอะสติต้องควบคุมสติเว้ยเพราะกลัวลงไม่ทันเพื่อนข้างๆลงไม่ทันค่ะมีวิชาหนึ่งที่เราต้องได้เรียนคนเดียวเราก็แบบเริ่มรู้สึกไม่ดีละเพื่อนก็ไปลงอีกวิชาหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราคิดอยู่แล้วว่ามาเรียนในมหาลัยเนี่ยมันต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องได้แบบไปไหนคนเดียวเรียนคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะก็ลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยสำหรับใครที่ลงไปแล้วและอยากถอนก็สามารถถอนได้เนาะว่าต้องถอนให้เร็วที่สุดนะคะหรือว่าถอนในระยะเวลาที่เขากำหนดนะคะไม่งั้นมันจะมีปัญหาติด F ติด W อะไรก็ว่าไปเนาะ ด่านสุดท้ายนะคะ the last one ก็คือเรียนในมหาลัยเนี่ยต่างจากเรียนมัธยมยังไงเคยสงสัยปะจริงๆแล้วตอนมีอยู่ม.6 ก็แอบเครียดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยขึ้นมหาลัยมันต้องเรียนยากขึ้นป่าวะมันต้องมีการจดเลคเชอร์ตามอาจารย์แล้วจดไม่ทันทำไงอะไรประมาณนี้คือเครียดไปหมดนะทุกคนทีนี้มาดูที่ตารางเรียนของเราเนาะเราทำเตรียมตารางเรียนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดูซึ่งในตารางเรียนของมหาลัยนะคะมันก็จะมีบอกรหัสวิชาที่เราจะไปเรียนเนาะซึ่งมันจะไม่เหมือนของมัธยมนะมัธยมจะบอกเป็นรายวิชาใช่ไหมแบบคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้แต่ของมหาลัยจะบอกเป็นรหัสวิชานะคะแล้วก็บอกตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษของตึกที่เราจะไปเรียนแล้วก็หมายเลขห้องนั่นเองตอนนั้นบีมีปัญหาในเรื่องของตึกเรียนนี่แหละเพราะเราไปใหม่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมีตึกนี้อยู่ตรงไหนโอเคมาแล้วห้องที่เราจะไปเรียนมันอยู่แถวไหนในตึกนั้นคือมีปัญหาในเรื่องนี้มากนะคะโชคดีที่เพื่อนได้ส่งแมปมาให้ดูแต่ก็ยังหาไม่เจออยู่ดีวันแรกนะคะก็คือตัดสินใจไปกับเพื่อนดีกว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปเลยจริงๆเราก็มอเตอร์ไซค์มาแต่ไม่กล้าขับอย่างที่บอกว่ารถเยอะวันแรกเลยไปกับเพื่อน เข้าไปเนี่ยห้องเงียบมากตอนนั้นอาจารย์ยังไม่มาก็ต้องบอกเลยว่าวันแรกเนาะก็ต้องไปก่อนเวลาถูกปะก็เราไปนั่งรออาจารย์ก็เข้ามาก็จะเกริ่นนำวิชาที่เราจะเรียนนะคะก็มีการบอกว่าเฮ้ยแบ่งจัดสรรเกรดยังไงให้คะแนนยังไงมีงานกลุ่มงานเดี่ยวอะไรบ้างประมาณนี้ก็จบ ทีนี้ก็ออกมาจากห้องนั้นแล้วบีมีเรียนวิชาต่อไปในอีก1ชั่วโมงแล้วฝนเสือกตกเว้ยก็เลยรอฝนอยู่ตรงนั้นประมาณ30นาทีเราก็เลยบอกโอเคกูจะไม่กลับห้องละกูจะไปเรียนต่อเลยเพราะว่าเห็นเพื่อนบอกตึกที่เราจะไปเรียนอ่ะคือตึก SC1 ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตึกอะไรมันอยู่ใกล้กับตึกที่เราเรียนอยู่ตอนเนี้ยตอนนั้นนะคะเพื่อนเนี่ยก็เลยโอเคเดี๋ยวไปส่งเพื่อนก็เลยขับไปส่งตอนนั้นฝนเริ่มซาแล้ว เพื่อนบอกว่าเนี่ย SC1 ตึกวิทย์แล้วก็อ๋อเหรอเพิ่งรู้โอเคก็เลยเข้าไปแล้วก็ไป survey ห้องว่าเฮ้ยเราอยู่ห้องไหนซึ่งวิชาต่อไปนะคะเป็นวิชาที่เราได้เรียนคนเดียวอย่างที่บอกว่าเพื่อนลงไม่ทันกับเราวิชานี้ เราได้เรียนคนเดียวเว้ยเราก็เข้าไปเลยในห้องโดดเดี่ยวเดียวดายมากไปก่อนเพื่อนด้วยนะยังไม่มีใครมาเลยนะมีอยู่ประมาณคน2คนก็ไปนั่งประมาณแถว2แถว3นะคะตอนนั้น แล้วก็เข้าไปนั่งรอนะคะ ในขณะนั่งรอเนี่ยก็มีเพื่อนๆเนี่ยต่างสาขาต่างคณะเข้ามาเนาะหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นเราก็ได้นะคะ เข้ามา ในขณะนั้นเนี่ยเรานั่งใกล้ใครเราก็ make friend ไปหมด เพราะว่าเราไปแรกๆเราอยากมีเพื่อนถูกปะแล้วก็ทำความรู้จักเฮ้ยเธอชื่ออะไรสาขาอะไรอะอะไรประมาณนี้ขอเฟซได้ไหมช่วงนั้นคือ add เฟซแบบรัวๆเลยนะเออทั้งกลุ่มแชททั้งอะไรตอนนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดเพราะเรา make friend ไงเออสำหรับใครที่ไม่ต้องการเพื่อนหรือแบบเออก็อยากไปเรียนคนเดียวในสบายใจแบบนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็เข้ามา ก็โอเค จับกลุ่ม6คนงานกลุ่มอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยงานกลุ่มยังไงวะเชี่ยชิบหาย <laughs> โชคดีที่แบบนั่งใกล้ใครอ่ะเราก็ขอเข้ากับเขาหมดเราก็ลากเขามาอยู่กับเราหมดอะไรประมาณนั้นว่าเฮ้ยได้กลุ่มยังอ่ะเราขออยู่ด้วยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็โอเค ก็ได้กลุ่มแค่นั้นนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็เกริ่นวิชานู่นนั่นแล้วก็จัดสรรแบบว่าโอเคกลุ่ม1กลุ่ม2อะไรประมาณนี้จัดให้นั่งตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าผ่านวิชานั้นไปได้ด้วยดี สำหรับเรียนวันแรกนั่นเองเนาะก็จะเป็นวิชา GE นะคะ ส่วนวิชาเอกเนี่ยเราก็ไปเรียนมันก็จะมีวิชาที่ได้เรียนรวมกับเพื่อนๆหรือบางวิชาเนี่ยเราต้องได้แบ่ง sec กันเพราะว่าคนเราเยอะอาจารย์ก็อยากจะสอนแค่แบบ 10-20 คนอะไรประมาณนี้ก็ต้องแบ่ง sec กันนะคะ ก็ไปเรียนก็ชิลอยู่นะ แต่ว่าไม่ชิลตอนสอบนี่แหละก็จะมีสอบเก็บคะแนนเรื่อยๆนะคะระยะเวลาในการเรียนวิชาเอกส่วนมากก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะหรือแล้วแต่อาจารย์อาจจะมากกว่านั้นแต่ว่า GE เนี่ยหรือวิชาทั่วไปเนี่ยก็คือแค่ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ บางวิชาเหมือนกันแต่ส่วนมากนะคะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหลังจากนั้นก็เราก็ไปเรียนแบบนั้นปกติวนอยู่ลูปเดิมแบบนั้นนะคะ จนจบปีหนึ่งไปเวลาก็เร็วมากนะคะแล้วก็ขึ้นปี2ปี2ก็ไปเรียนลงทะเบียนเรียนทำอะไรเหมือนเดิมปกติเลยทุกคนบีก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์ของบีช่วงปี1ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นแฟ้นอาจจะไม่ได้แบบถูกต้องทุกประการ แต่ก็นั่นแหละอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวจะเข้ามหาลัยเนาะก็ถือว่าเป็นประโยชน์แหละสักนิดนึงก็ยังดีเนาะถือว่าเป็น guideline ให้ใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามบีได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปนี้เนาะทักมาถามขอคำแนะนำได้ก็จะตอบเท่าที่สามารถตอบได้จากประสบการณ์ตัวเองเนาะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะคะ อาจจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ไม่รู้ว่าตอนไหน แต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน Bye see ya.